ค่ะส่วนข่าวนี้บอกเลยสนุกสุดๆนะคะสำหรับซุปตาตัวจิ๋วของพวกเราน้องแอบิเกลค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานใส่ชุดสีเขียวมิ้นท์โอ้โหบานฟูฟ่อง
อืม โอ้ คือน่ารักมาก
costume คุณแม่คุณลูก
เอ็นดูมากโอ
จัดเต็มมากๆเลยนะคะที่สำคัญนี่ออกงานพร้อมหน้าพร้อมตาลูกสามคน
้ เดี๋ยว เดี๋ยว เจ๊เกล
อะไร
คือไม่ยืนกับแม่เลย ยืนกับตุ๊กตาอย่างเดียวเลยลูก
<laughs> มาสคอตน่ารักเนาะเออนะคะแหมเจ้าของงานเขาก็เข้าใจนะเอามาสคอตมาหลอกเด็กนิดนึงเออ
โอ้ยเอ็นดูปุ๊กลุกมากเลยอ่ะ เออเออเออ ป้าเจี๊ยบเนี่ยคนเออ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือแทบไม่อยากเชื่อว่านี่เป็นงานอีเวนต์นะเพราะว่าในงานเนี่ยเต็มไปด้วยกิจกรรมความสนุกของเด็กๆค่ะ
ค่ะ
พี่สายฟ้าพี่พายุว่าสนุกแล้วนี่คนนี้เลยสนุกกว่าพี่ค่ะ
อืม เออ
ไม่ต้องสืบเจ๊เกลของเรานี่แหละค่ะ
โอ้โหสไลด์อุ้ยลูกไม่กลัวเลยเหรอลูก
เธอเมื่อวานนี้
โอ้ยแข่งกับพี่เลยอ่ะ
เมื่อวานนี้ในห้างนะในห้างเนี่ยเขามีประมาณ สองสาม ชั้นนะคนมามุงเจ๊เกล
เออ โอ้ยดู
มาดูเจ๊เกลเล่นสไลเดอร์
โอ้แป๊บเดียวลูกโอ้ยขานะลูกเอ
เอ้อ
ยเนื้อตุ๊บตับมากเอ้ย
เนี่ยนะเขาได้เพื่อนใหม่ด้วยนะเป็นพี่หมีมาสคอตนะคะดูท่าทางก็ชอบใจสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะนี่นี่นี่
<laughs> เออนี่ไงเออ
น่ารักมากเลย
อ่ะแม่ชมอยู่ไหนไม่อยู่ด้วยนะเออ
<laughs> แล้วคุณผู้ชมนะดูชุดออกงานของเจ๊เกลซะก่อนไม่พร่องจะจัดเต็มชุดคู่แม่ลูกไปเลย
ชอบมากเอ็นดู
พูดได้คำเดียวว่ามันมีแต่คำน่ารักอะและตลอดทั้งงานเจ๊เกลเสิร์ฟความน่ารักให้กับพี่ๆนะคะสงสัยเมื่อคืนนอนเต็มเออนะคะน่ะซึ่งเจอแม่ชมนะคะขอถามเรื่องเรียนเรียนของลูกนิดนึงกันละกันนะคะว่าเออเป็นยังไงบ้างพี่ชายฝาแฝดพี่สายฟ้าพายุเนี่ยเข้าเรียนไปก่อนแล้วนะแต่ว่าดาราสาวของเราเจ๊เกลสามขวบเอ้ยแต่บางคนบอกว่าจบปริญญาแล้ว
โอ้น่ารักอ่ะจริงๆค่ะ เออ เออ โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะเออ ค่ะ <laughs> ตัวแน่นนะเออ
เจ๊เกลสามขวบเนี่ยแหละค่ะสิงหาคมนี้เตรียมจะเข้าโรงเรียนแล้วนะพี่แจ๊คถามว่าเป็นห่วงขนาดไหนจะมีน้ำตาหรือเปล่าเออไปฟังแม่ชมค่ะ
ค่ะ อุ้ยเอ็นดู โอ้ อืม
ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคืออะไร คือเกลบอกว่าอาทิตย์หน้ายังไม่รู้เลยว่าอาทิตย์หน้าคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะเออคือมันคงต้องใกล้จริงๆอ่ะเขาถึงจะเก็ตว่าเออมันใกล้แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่สิงหาอาทิตย์หน้าคุณปิดเทอมแล้วพอเปิดเทอมเนี่ยน้องก็ไปคือร้องก็ร้องอ่ะมันก็เป็นมันเป็น part หนึ่งของ มันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ไม่ได้ว่าแบบเห็นลูกร้องแล้วแม่ใจจะสลายอะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันชมว่ามันเป็น มันเออมันมันเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องเจอเขาก็รู้เขาก็แค่เนี่ยเขาก็ถามน้องไปเมื่อไหร่เนี่ยแต่ว่าช่วงปีแรกๆเนี่ยน้องจะยังอยู่ตึกเด็กเล็ก อ่าใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสองสามปีเขาก็คงไล่ตามกันแล้วก็ได้เจอกัน
นะคะดิฉันไม่ได้ฟังสัมภาษณ์เลยค่ะดู
เออ คุณคุณดูอะไรอยู่คะ
ดูเจ๊เกล
<laughs> เจ๊เจ๊เกลเขาก็ทิ้งเราเหมือนกันนี่เขามีเพื่อนใหม่
เล่น นี่ พายุ นี่พายุใช่ไหมอ่ะ
ใช่สิ
โอ้ยน้องตัวยืดแล้วว่ะเป็นหนุ่มแล้วว่ะ
นี่ มินิคุณพ่อมินิน็อตมินิน็อตเออ
อ๋อเป็นคุณพ่อตัวย่อมาเลยเออค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยพี่สายฟ้าก็น่ารักทีเดียวคุณผู้ชมค่ะเออนะอ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือแม่ชมเนี่ยเขาเพิ่งจะกลับมาจากเดินพรมแดงเมืองคานค่ะหลายคนบอกว่าปีนี้แม่จะเดินเป็นปีสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แม่เอ้ยเดินมาสิบปีแล้วซึ่งยืนยันนอนยันแล้วว่าแม่ไม่วางมือนะจ๊ะเพราะว่าทุกครั้งที่ไปค่ะก็มีแต่ความสนุกความสุขมากๆเลยพร้อมขอบคุณที่ถูกโหวตให้เป็นหนึ่งในสิบห้าคนที่สวยที่สุดในเทศกาลภาพยนตร์เมืเมืองคาน
อืม อืม สวยนะ ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แม่ทำถึงทำจึ้งทุกปีทำเต็มตลอดเลย เออ เลิศปรบมือให้แม่หน่อย
ตบมือให้นะคะ
เออ
อ่ะมา